สวัสดีค่ะ โอค่ะ จากสาขาเอกมัยรามอินทรานะคะ วันนี้โอจะมาแนะนำโคมไฟเพดานอัจฉริยะตัวใหม่ของ TOSHIBA ค่ะ ชื่อรุ่น Smart Ceiling Lamp นะคะ มาในขนาด 25 วัตต์ ค่าความสว่าง 3,200 ลูเมนค่ะ ตัวโคมมีลักษณะเรียบค่ะ และปิดทึบนะคะ การติดตั้งง่ายเพียงแค่ปลดตัวล็อกค่ะ น้ำหนักเบา มาตรฐานความปลอดภัยจากญี่ปุ่นค่ะ มาตรฐานแสงถนอมสายตาตามมาตรฐานสากลค่ะ มีระบบป้องกันไฟกระชากและฟ้าผ่าได้ 1 กิโลโวลต์ นอกจากนี้ยังมีการควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรล สัญญาณรอบทิศทางไกลถึง 50 เมตรนะคะ การใช้งานเราจะเริ่มจากการเชื่อมต่อรีโมทกับโคมเข้าด้วยกันค่ะ การเชื่อมต่อครั้งแรก ให้เรากดปุ่ม on ค้างไว้ 3-5 วินาทีค่ะ จากนั้นก็เปิดสวิตช์โคมไฟ โคมไฟจะกระพริบแสง 4 ครั้งนะคะ แสดงว่าการเชื่อมต่อสมบูรณ์พร้อมใช้งานต่อไปได้แล้วค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อโคมกับรีโมทแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันพิเศษที่ให้มาในรีโมทได้เลยค่ะ ฟังก์ชันพิเศษที่มีอยู่ก็คือเราจะสามารถจัดกลุ่มโคมไฟได้ถึง 4 กลุ่มนะคะ และในแต่ละกลุ่มเราสามารถเพิ่มจำนวนของโคมได้ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังเลือกที่จะควบคุมโคมของเรานะคะ ในแต่ละกลุ่มทั้งหมด หรือว่าเราจะควบคุมเฉพาะกลุ่มที่เราจัดไว้ หรือเราจะปรับเปลี่ยนเพิ่มลดจำนวนของโคมไฟแต่ละกลุ่ม ปลดล็อก เปลี่ยนย้ายกลุ่มได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ โคมไฟจะมี 3 สีนะคะ สี Warm White Daylight และ Cool White พร้อมกับ Night Mode ค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วด้วยปุ่มเดียว คือปุ่มสวิตช์ตรงกลาง หรือจะค่อยๆไล่ระดับสีก็ได้นะคะ ตัวนี้สีของเราจะเริ่มต้นที่ 2,200 ไปจนถึง 6,800 เคลวินเลยทีเดียวค่ะ ค่าความสว่างอยู่ที่ 10% ไปจนถึง 100% ค่ะสำหรับถ้าเราปิดโคมนะคะ โคมตัวนี้ไฟจะปิดสนิทไม่มีแสงมารบกวนเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่ใช้รีโมทคอนโทรลนะคะ เราก็สามารถใช้สวิตช์ไฟที่จะทำให้ได้ฟังก์ชันแสงสี่แสงได้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเปิดปิดสวิตช์ได้แสง Warm White Daylight Cool White และ Night Mode ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ